Yo, what's up guys? Good morning ครับทุกคน ตอนนี้วันที่สองนะครับพฤษภาคมนะครับ เราอยู่ที่เมืองจูซีอยู่นะ แต่ว่าออกมานอกตัวเมืองนิดนึงประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลนะครับ เพื่อมาที่บ้านเจ้าบ่าวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สอง ของงานแต่งงานของน้องสาวของเรานะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมเนาะรอรถมารับไปที่บ้านงาน แล้วก็ทานข้าวเช้าที่นั่นกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูบรรยากาศเมืองเอ่อโรงแรมในเมืองเล็ก ๆ นะย้ำนะว่านี่คือตัวเหมือนเป็น feel เหมือนตำบลออกมานอกเมืองนิดนึงอะทุกคนแต่ว่าทุกคนดูนะสเกลตำบลเขาสเกลตำบลคือใหญ่มาก และตรงข้ามนี่ก็คือโรงเรียนประจำตำบลนะทุกคนดูดิ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จนะครับแล้วก็ออกมาเดินเล่นสวนใกล้ๆโรงแรมนะทุกคนอันนี้คือขนาดเป็นแค่ตำบลเล็กๆนะย้ำว่านี่คือตำบลเล็กๆนะครับไม่ใช่ตัวเทศบาลอำเภอหรือเทศบาลเมืองอย่างใดนะทุกคนสเกลเขาใหญ่มากเขาทำดีมากอันนี้มันเป็นสวนสาธารณะนะครับข้างหน้าเป็นแม่น้ำผ่านนะเมืองนี้แล้วก็เป็นภูเขาล้อมรอบเมืองทุกคนดูโอ้ถ้าเป็นที่ไทยนะ ตรงนี้คงจะเป็นจุดท่องเที่ยวแบบ มีแคมปิ้งเกิดขึ้นเยอะมีรีสอร์ทเกิดขึ้นเยอะแน่ๆเลย อากาศหนาวมากนะครับ วันนี้ สิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับ หนาวมาก เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นสวนกันนะทุกคน ต้นหมานะครับ ที่เรากินในหมาล่าหมาล่าทั่งหมาล่าเชียกัวก็จะกินนี่เห็นไหมตอนนี้นะครับเราก็มาเดินเล่นนะครับ ที่มันจะเป็นเหมือนที่ท่องเที่ยวนะครับ ประจำตำบลนี้นะย้ำว่านี่คือตำบลนี้นะทุกคน ทุกคนเห็นต้นกุหลาบไหมอันนี้คือต้นกุหลาบที่เขาปลูกไว้แบบเป็นไม้ประดับข้างทางเลยแล้วได้ดูแต่ละอย่าง แต่ละแต่ละดอกคือดอกใหญ่มากนะครับถ้าบ้านเราก็คงจะปลูกขายนะแต่นี่ก็คือปลูกเป็นดอกไม้ข้างทางนะเดี๋ยวเราจะไปเดินสะพานแขวนกันแล้วก็จะไปดูที่ตรงนี้มันจะเป็นแม่น้ำนะครับ แต่ว่าแล้วก็จะเป็นคุ้งน้ำมีน้ำด้วยตรงนี้นะแล้วก็เป็นภูเขานะ feel เหมือนภาคเหนือบ้านเราแต่ว่าเขามีสเกลที่ยิ่งใหญ่กว่าคือภูเขาใหญ่กว่า แล้วก็ธรรมชาติสวยมาก ที่สำคัญคืออากาศหนาวมากทุกคนหนาวมากมือแห้งหมดแล้วนะตอนนี้นะนี่ขนาดเป็น summer ของเขานะอุณหภูมิยังอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง องศาเองนะทุกคนหนาวจริงๆ No.